ด จ่ายเบาจัด อย่าให้จ่ายเบาแล้วว่ายมาอย่างนี้เต็มๆแล้วคูณ9เป้ง 5,000 แล้วคูณ10เป้ง 3,000 แล้วคูณ11เป้ง 1,300 แล้วกิมจิออก12เป้ง 3,600 แล้ว ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมว่า เดี๋ยวดูตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีไก่ต้มน้ำปลานะครับผมแล้วก็ข้าวรวมแล้วก็ชูชงชูชินะครับผม แล้วก็เป็นตอกปอกกีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เป็นปลาตักแห้งนะครับแล้วก็กิมจิแล้วก็ถั่วงอก หน้าห้าผมแล้วมี scatter 4ตัวละซื้อฟรีเจอได้นะครับผมไปครับผมใครจะเป็ดเลย มาครับผม60ไปอะ ฮะ มาถึงก็บึ้มเลย 7,900 What the fuck What the fuck อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ มาถึงก็บึ้มอีกแล้ว 11,000ฮะ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยจอร์ด ใช่ไหมเนี่ยจอร์ด 10,000เลย ใช่ไหมเนี่ยจอร์ดโอ้โห ขยับไปเลยงั้นอ่ะ แล้วเข้า scatter เลยปะนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับผมอย่างนี้ ไปครับผม scatter 4ตัวหมุนฟรี10ที มา ราชินีหายไปแล้วละเปลี่ยนเป็นตัวคูณแทนละ แล้วคูณ2เป้ง แล้วคูณ3เป้ง และคูณ4ไม่มา ก็ยังไม่มา ก็ยังไม่มาแล้วคูณ4เข้าไปแล้ว โอ้โหเอาเรื่องอยู่ 2,400 สายต่อ คูณ5เข้าไป ผมว่าแตกนอกแม่งมันกว่าว่ะจริง เหลือ4ทีแล้วคูณ7 1,600แล้วคูณ8 160จริงแตกนอกดีกว่าเยอะเลยดูทรงแล้วเนี่ย แตกนอกดีกว่าเยอะเลย แล้วคูณ10เป้ง คูณ11เป้ง13,000แล้วคูณ12 1,400แล้วว่ายมาอย่างนี้ต้องแบบโอ้โหต้องแบบว่าจะใช้แบบเยอะๆแต่แม่งให้มาซะน้อยเลย พูดทั้งหมดกำลังใจเลย15,000สวยงามครับผม สวยงามครับผม โอ้โหไม่ออก20,000โอเคโอเคโอเค20,000ก็โอเคมาครับผม โอ้โหอย่างนี้สิ19,000อย่างนี้สิ1,900 30แล้ววายมาอย่างนี้เต็ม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 3,800และเต็มกราฟและเคมาต่อแล้วตามด้วย160และไม่ออกเลย แล้วก็จะและมาออกต่อแล้ว25,000เข้าไปดิ25,000ปาเข้าไปดิ และเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยดอกนี้มีเลิกแน่นอนครับผมไปครับผม ต้องมาหน่อยแล้ว ไม่มาจริงอ่ะเฮ้ย ฮึบ เอาดีไม่มาจริงอ่ะ4 ที 3 ที รอบใจเบาอ่ะ scatter รอบนี้ จ่ายเบาจัด จ่ายเบาจัด อย่าให้จ่ายเบาแล้วว่ายมาอย่างนี้เต็มๆและคูณ9เป้ง 5,000แล้วคูณ10เป้ง 3,000แล้วคูณ11เป้ง 1,300แล้วกิมจิออก12เป้ง 3,600แล้วคูณ13เป้งโอ้ เหนื่อยเลย เฮ้ย ยังไม่หยุดอีกเหรอไหลไม่หยุดเลยแล้วตัวเจออกปะเนี่ยเอ้ยเหมือนไหลเจไป หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมไหลขนาดนี้ ไหลขนาดนี้ ถ้าจะไหลขนาดนี้ โอเคครับผมแล้วคูณ16เข้าไป 8,000 โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม